หนึ่งสิ่งที่จะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปตลอดกาลวันนี้ครูไก่โต้งมีหนึ่งสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปตลอดกาลมาฝากวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหมที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต อยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องที่คุณต้องการ อยากจะมีรายได้เดือนละล้าน หรืออยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆ ที่คุณปรารถนา ดังนั้นทุกอย่างเริ่มต้นจากความเชื่อหรือ belief วันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีความเชื่อว่าคุณสามารถเป็นได้ คุณสามารถทำได้ คุณสามารถสำเร็จ หรือคุณสามารถเป็นทุกอย่างอย่างที่คุณต้องการได้ คุณก็จะไปหาหลักฐานเพื่อมา support ตัวคุณว่าคุณเป็นได้คุณทำได้ เช่น วันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะมีรายได้เดือนละล้าน คุณก็จะไปค้นหาหลักฐานว่ามีใครบ้างที่ทำได้ มีใครบ้างที่มีรายได้เดือนละล้าน เมื่อคุณไปค้นหาหลักฐาน คุณก็จะพบว่าคนนู้นก็ทำได้ คนนี้ก็ทำได้ คนนั้นก็ทำได้ พอคุณเห็นคนหลาย ๆ คนทำได้ มีคนจำนวนมากทำได้ คุณก็ยิ่งจะเกิดความเชื่อ และคุณก็จะนำไปสู่การลงมือทำหรือ action เมื่อคุณ action หรือลงมือทำมันก็จะมีผลลัพธ์เกิดขึ้น เมื่อเกิดผลลัพธ์มากขึ้น คุณก็จะยิ่งมีความเชื่อมากขึ้น ยิ่งคุณเชื่อมากขึ้น เชื่อมากขึ้น เชื่อมากขึ้น คุณก็จะยิ่งลงมือทำมากขึ้น เมื่อคุณยิ่งลงมือทำมากขึ้น ต่อเนื่องยาวนานพอ คุณก็จะมีผลลัพธ์ที่ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ดังนั้นมันก็จะทำให้คุณสามารถเป็นคนหนึ่งที่จะมีรายได้เดือนละล้านเหมือนกับคนนู้นคนนี้ได้ ดังนั้นวันนี้ถ้าคุณอยากจะ ประสบความสำเร็จหรืออยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต ให้เริ่มต้นจากความเชื่อ เมื่อคุณมีความเชื่อหรือความเชื่อมั่นในตัวเอง ว่าคุณสามารถเป็นได้เหมือนกับคนนั้น คุณสามารถเป็นได้มากกว่าคนนั้น หรือคุณสามารถที่จะมีรายได้เดือนละล้านได้ เพียงแค่นี้มันก็สามารถที่นำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ หรือสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณตลอดไปได้